ยิ่งพยายามโอกาสแห่งความสำเร็จย่อมเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ข้อนี้จะพูดเกี่ยวกับความพยายามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู choice ก่อน choice เนี่ยมีคำว่า collect รูปต่างๆกัน วัด grammar แน่นอนนะฮะ เฉลยเป็นข้อ D dog วันนี้บอกเบาๆ D dog นะ D dog นะฮะ ข้อนี้เป็นไปตามสูตรในคอร์สออนไลน์ KruBird เลยนะฮะ ใครยังไม่ทวนให้แม่นไปทวนในคอร์สออนไลน์เลยนะ แต่วันนี้ฟังข้อนี้ก่อนแล้วกันนะ ช่องว่างเนี่ยอยู่หน้าคำนามคือคำว่า effort effort แปลว่าความพยายามฮะ effort ความพยายาม ช่องว่างอยู่หน้าคำนามแสดงว่าเป็น adjective จำสูตรลัดครับ adjective หลายคำจะลงท้ายด้วย ous full ตัวอักษรดูใหญ่ๆเนาะนะครับ ous full แล้วก็ eve นะฮะ ous full eve ous full eve เป็น adjective จำไว้ให้ดี เป็น adjective จำไว้ให้ดี ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ข้อที่มี eve มีข้อเดียวคือข้อ d dog ตอบเป็น d dog ถูกเลยฮะ ถ้าแปลได้ก็ถูกเดี๋ยวแปลให้ฟังก่อนนะ collective มันจะมีความหมายแปลว่า ที่มีร่วมกันหรือที่ทำร่วมกันมา ที่มีร่วมกันหรือที่ทำร่วมกันมานะฮะเขาบอกแบบนี้ครับว่า the executive congratulated all workers congratulate จะแปลว่าแสดงความยินดี workers คนงาน whose collective effort had resulted in enormous profits result in แปลว่าก่อให้เกิดฮะ result in ก่อให้เกิด คือผู้บริหารเนี่ยได้แสดงความยินดีกับคนงานทุกคนเลย คนงานที่ความพยายามของเขาที่มีร่วมกันน่ะ มันก่อให้เกิดผลกำไรมากมาย enormous แปลว่าใหญ่มาก ยิ่งใหญ่มาก ก็คือผลกำไรมากมายนั่นเอง ตอบเป็น D dog ก็คือผู้บริหารยิ้มกริ่มเลยเฮ้ย แกขยันดีมากเลยนะ ฉันได้ตังค์เยอะอะไรแบบนี้นะครับ A collect ผิด เพราะมันเป็น verb ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ verb เนาะ เพราะอยู่หน้าคำนามนะครับ มันอยู่ต้นประโยคเลย whose เป็นส่วนหัว เป็นส่วนต้นประโยค ก็คือพูดง่ายๆช่องว่างถือว่าอยู่ต้นต้นประโยคอ่ะ มันจะเป็น verb ไม่ได้ มี verb ไปแล้วตรง had resulted in ตรงนี้ ข้อ B boy collected อ่ะ บางคนบอกแบบนี้ว่า adjective บางตัวอาจจะลงท้ายด้วย ed หรือ ing ก็ได้นะ KruBird แนะนำก่อนว่าถ้าเกิดมี ous full eve แล้วเราแปลไม่ออก เลือก ous full eve ไว้ก่อนฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ค่อยไปเลือก ed กับ ing เป็นแผนสำรองไปนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบเป๊ะๆ collected เนี่ยจริงๆเป็น adjective ได้ แต่มันจะมีความหมายแปลว่าที่ควบคุมความคิดความรู้สึกได้ เช่นเราบอกว่า Jane appeared calm and collected Jane น่ะดูเหมือนสงบแล้วก็ดูแบบควบคุมความคิดความรู้สึกได้ หล่อนดูแบบนิ่ง ๆ ดีนะ อารมณ์นั้นนะฮะ collected ที่ควบคุมความคิดความรู้สึกได้ ก็จะไม่เข้ากับบริบท ส่วน collecting เนี่ยไป search ใน dict ของ Longman กับ Cambridge มา เขาไม่ได้ลงไว้ว่าเป็น adjective ฮะ ก็คือเป็นแค่ verb ing ดังนั้นก็ผิดแน่นอนนะครับ ตอบเป็นข้อ D dog collective ถูกทั้ง grammar และความหมายฮะ collective แปลว่าอะไรนะ ที่มีร่วมกันที่ทำร่วมกันนะฮะที่มีร่วมกันที่ทำร่วมกัน ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับคำคมวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า peace ความสงบสุข it does not เบอร์ครูเบิร์ตตั้งเวลาไว้ว่าจะต้องพยายามอัดให้เสร็จภายในเวลานี้ไม่งั้นเนี่ยครูเบิร์ตจะเออระเหยนะฮะก็เลยกังวลที่จะหมดเวลาอย่าง peace ความสงบสุข it does not mean to be in a place where there is no noise or trouble. Trouble แปลว่าปัญหาฮะ noise แปลว่าเสียงนะครับเขาบอกว่าความสงบสุขเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงแล้วก็ไม่มีปัญหาเลย but to be in the midst. Midst จะมีความหมายแปลว่าท่ามกลางฮะอยู่ตรงกลางท่ามกลาง of those things and still be calm in your heart. แต่จริงๆแล้วความสงบสุขเนี่ยก็คือมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ถึงแม้เราอยู่ท่ามกลางเสียงหนวกหูมากมาย หรือท่ามกลางปัญหา แต่เราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะทำจิตใจให้สงบได้นะฮะแปลวนไปวนมาไหมพูดง่ายๆก็คือว่านะฮะเราไม่จำเป็นต้องรอให้เราปราศจากปัญหาถึงเราจะมีความสุขได้ แต่ขอให้เราเนี่ยพยายามมีความสงบสุข แม้เราจะอยู่ท่ามกลางปัญหานั่นเอง พูดง่ายแต่ทำยากนะฮะครูเบิร์ตแนะนำง่ายๆ จากการอ่านหนังสือมานะฮะเขาบอกไว้ว่า เวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม ก็แค่ยอมรับมันว่ามันเป็นแบบนั้น ถ้าแก้ได้แก้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็ยอมรับแล้วปล่อยผ่านไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ